วันนี้ก็ ครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ISC Studio อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันก็หลังจากนี้ไม่ลงคลิปมาเดือนกว่าโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวของอันนี้ผม LABUBU นะครับ ก็ส่วนกล่องเนี่ยผมแกะไปแล้วแล้วก็เละไปแล้วนะก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเลยตอนนี้ โอเคครับก็เนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะ มีหลากสีมากนะครับนี่มีสีชมพูสีน้ำตาลสีฟ้าแล้วก็ เขียวนะโอเคเราไปแกะกันเลย ดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะฮะ อุ้ย โอ้นี่สีชมพูผมหรือว่าสีลิ้นจี่อะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า โอเค เนี่ยผม ลักษณะน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นสีชมพูแล้วก็มีพวงกุญแจห้อยอยู่อย่างนี้ นะฮะนี่โหงานดีมากครับนี่ดูใกล้ ก็น่ารักนะฮะ LABUBU อันนี้เนี่ยผมเห็น ใน IG ในร้านเนี่ยเขาขายกันโหขายกันแพงมากเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็มีแล้ว2ตัวตัวก่อนก็ เป็นสี ซอยมิวนะฮะ ก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกัน นี่ครับอันนี้ชมพู น่ารักมากเลย โอเคครับผม แล้วก็ เนี่ยผมร้านเขาดีนะฮะ เป็นอย่างนี้เลยมีหู อันนี้เป็นพวงกุญแจที่ห้อยนะครับผมซึ่ง เป็นสีทองด้วย เดี๋ยว ผมจะไปหาดูอีกนะฮะเดี๋ยวจะหาสีฟ้ามาคู่กันนะ สีฟ้าต้องคู่กับน้องชมพูครับ น่ารักดีด้วย โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะผมช่วยกดไลค์แชร์ subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมติดตาม ช่องผมด้วยนะฮะก็ช่วงนี้ไม่ลงคลิปอะไรขออภัยด้วย พอดีว่า ไม่มีคอนเทนต์ในหัวไม่มีคอนเทนต์ในหัว โอเคก็แล้วก็ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ